สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่าน หลังจากที่เราทำคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็ได้กลับมานะครับ ใส่ อ่ากล่อง อี ซี ยู เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือกล่องที่มันไหม้นะครับผม กล่องมันไหม้ก็โอ้เบ็ดเสร็จกับค่าซ่อมนี่ก็ตกไปประมาณหมื่นหมื่น เฉพาะที่นี่หมื่นสองนะครับผมหมื่นสอง ค่าเดินทางมารอบนั้นก็ประมาณเท่าไหร่ช่างนิว พันห้าเนาะ มารอบนี้อีกสองพันก็ต้องเป็นประมาณหมื่นห้าห้าร้อย ระวังกันด้วยพี่น้องครับสำหรับท่านที่ อ่า อ่าไม่เป็นอย่าไปเชื่อมไฟฟ้ากับตัวรถนะครับ คือทำงานก็พยายามถอดกล่อง อี ซี ยู ก่อนเชื่อมเชื่อมได้เชื่อมได้นะครับ แต่ต้องถอดกล่องก่อน นี่นะครับ ตกไปหมื่นห้าห้าร้อยบาท รวมทั้งกล่องเลยนะครับ ทั้งค่ามาติดตั้ง วิ่งเดินทางมาจาก อ่า จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่น่าจะเป็นอำเภอพังโคนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมส่งงานนะครับ นี่ก็ต่อที่เคียร์บุหรี่ให้พระอาจารย์เอาของนั่นเด้อนี่เห็นว่ามันเป็นรูโบนะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ใส่หัวแหลมมันสิอยู่
แล้วถ้า อันนี้แบบนี้นะครับแจมแจมครับแบบนี้ละ
ใส่หัวแหลมจังสิเห็นจังสิบ่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเขาเห็นให้
มันสิหัวแหลมเด้อ
เสียบมาเลยครับ
บริบริใส่เห็นไหม
ใส่อยู่
อ่ะ
ใส่ก็ได้
โอเคเอาเดี๋ยวพระอาจารย์เสียบเลยครับมันดีเนี่ยนะ ส่งงานเรียบร้อยนะครับผมก็ โอ้พระอาจารย์เพิ่นว่าซื้อเนี่ยใช่ไหมบ่นี่วะ เป็นกระแตงของเพิ่นค่ะเกินเงินเนาะ